สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วนะคะ กับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้เวลาที่ถ่ายคลิปนะคะ ก็คือวันที่ 26 กรกฎาคม เวลา 14:40 น.ทุกคนจะได้รู้ว่า มันเป็นอะไรยังไงถ่ายตอนไหน แล้วก็เดี๋ยวคลิปเนี่ยหลังจากนี้ก็คงจะลงให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหานะ จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ได้ไพ่ใบนี้ แก้วขอแนะนำให้คุณ ที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคมสำหรับสลาก หวยรัฐบาลนะคะ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานค่ะ โดยเฉพาะรหัสพนักงานหรือวันเริ่มงานจะให้โชคให้ลาภแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองให้เลือกซื้อวันที่เริ่มทำธุรกิจวันแรกหรือวันที่จดทะเบียนการค้าวันแรกย้ำวันอาทิตย์ที่ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน รหัสพนักงานวันเริ่มงาน หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือวันที่จดทะเบียนการค้า หรือวันที่ขายของวันแรกนะคะ เป็นเลขที่เกี่ยวกับพวกนี้คุณจะได้โชคได้ลาภนะคะ คนวันอาทิตย์ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ย้ำคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน เพราะคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียวก็ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในวันนี้แก้วอยากจะบอกว่าคุณมีโชคมีลาภก้อนโตเลยนะงวดนี้ แล้วก็เลขที่จะให้ซื้อคือเลขรหัส ATM 3 ตัวท้ายค่ะ ย้ำรหัส ATM 3 ตัวท้าย แต่ถ้าใครไม่มีบัตร ATM ใช้แอปในการเบิกถอนเงิน ก็เอารหัสของการเข้าแอปถอนเงินแหละ3 ตัวท้ายมาซื้อค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธ แล้วก็วันศุกร์ พุธกับศุกร์2วันนี้ในงวดวันที่ 1 สิงหาคมลองซื้อทะเบียนรถตัวเองหรือยานพาหนะตัวเองนะคะย้ำพุธกับศุกร์ในงวดวันที่ 1 สิงหาคมลองซื้อเลขยานพาหนะของตัวเองคุณจะได้โชคได้ลาภจากยานพาหนะของตัวเองค่ะ มาต่อกันที่เมื่อกี้จบไปแล้วนะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธและศุกร์มาต่อที่วันพฤหัสค่ะวันพฤหัสได้ไพ่ใบนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักที่ทำให้คุณผิดหวังที่สุดในกรณีที่คุณมีแฟนแล้วเคยเลิกกับแฟนไปสมมติเรามีแฟนหลายคนแล้วเลือกคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุดเพียงหนึ่งคนเท่านั้นแต่ในกรณีที่คุณไม่เคยมีแฟนหรือว่าไม่เคยมีการผิดหวังเรื่องความรักมีแฟนคนเดียวแต่งงานเลยแฮปปี้ตลอดก็ให้ซื้อรู้สึกเลขที่คุณเสียใจหรือผิดหวังที่สุดแทนค่ะย้ำคนมีแฟนแล้วเคยเลิกอกหักไปและเจ็บที่สุดคุณซื้อเลขความรักครั้งที่เจ็บที่สุดแต่ถ้าไม่เคยมีแฟนไม่เคยอกหักเลยให้ซื้อเลขที่เรารู้สึกเสียใจไม่สบายใจหรือเลขทุกข์ใจที่สุดนะคะสำหรับคนวันพฤหัส ส่วนคนวันเสาร์ช่างตรงข้ามกับวันพฤหัสเลยนะในไพ่ใบนี้ถ้ามีแฟนแต่งงานแล้วแล้วยังมีกิ๊กอีกไม่เอานะคะไม่ดีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักที่เรารักที่สุด ย้ำถ้ามีแฟนแล้วมีกิ๊กหรืออะไรเงี้ยให้เลือกคนที่เราจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะย้ำคนวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักถ้ามีทะเบียนสมรสหรือแต่งงานแล้วก็ให้ซื้อเลขคนคนนั้นที่คุณรักที่สุดแต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีความรักคุณซื้อคนที่คุณรักที่สุดแทนก็ได้ค่ะนะอันนี้คือแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลนะคะงวดวันที่1สิงหาคมแก้วทำคลิปให้แล้วนะอย่าลืมนะคะถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อเป็นการต่อบุญต่อโชคชะตาต่อความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองค่ะจบไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ